เสี่ยอ้อ
สวัสดีครับ
รายงานตัว ชื่อว่าจังได๋
เสี่ยอ้อครับ
มื้อนี้สิมาพาเรียนหนังสือเด้ คนที่สองผู้ใดเนี่ย
สวัสดีครับ
คนที่สามคือน้องไผเนี่ย เอาหังขี้ร้ายก็เขาบัดนี้
น้องแพน
เออ ผมไป เอา รายงานชื่อ บักหล่าชื่อว่าจั่งใด
ละพล ไกรสอนศรีครับ
ชื่อจริงแม่นบ่
ครับ
บักหล่าเด้ แม่งบาดนี้
ธิติศักดิ์ คงเสา
หยังเกาะ
ธิติศักดิ์ คงเสา
ศรีศักดิ์หยังเกาะ สิทธิศักดิ์ วงเสาติละ ห่วย เอาน้องแพน
เด็กหญิงกนกพร สอนสาวี
เออ นั่นเห็นบ่ บาดนี้ชัดเจนเด้อ บาดนี้สิเรียนหนังสือ สิพาเรียนหนังสือ ทบทวนก่อน ก่อนอื่นสิเรียนหนังสือ เฮาต้องเคารพธงชาติก่อน เอาละครับ ห้ามงงเด้อ ให้ไผร้องก่อน ให้น้องแพนก่อนติ ให้บักหล่าก่อน เอาจังซี่ ผู้ใดสิร้องก่อนยกมือขึ้น แม่งบาดนี้ เอา ให้น้องร้องก่อนติ
ครับ
เรียงแถวไปจากนี้ไปเด้อ ฮอดสุดคนสุดท้ายเด้อ เอา โอเค น้องแพน น้องแพนลุกขึ้น เคารพธงชาติ เออ อยู่นั่นละ
เอาเลยนะ
เอา เริ่มต้นเลย
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วน อยู่ทำรงธงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้รักสามัคคี ไทยนี่รักสงบ แต่ทั้งรบไม่ขาด เอกราชจากนี้ให้ไทยคงที สละเรือทุกชาติประชาที่ พะเลิงประเทศไทยทวีมีชัยชโย
บาดต่อไปบาด โบด เป็นคิวของตาโบดอ้วนขี้โพใหญ่แล้ว เอา ลุกขึ้นยืน ยืน ยืน
เริ่ม
เริ่มเลย
เอา
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทยเป็นประชารัฐ ประไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ในจำนวน
ด้วย
ล้วนและรวมไม้รักสามัคคี
ไทย
ไทยรักสงบแต่ของโลกไม่ขาด เอกราชจากแม่ไทยของชี สละเรือทุกชาติ พระลงประเทศไทยทวีวิชัยโย
อ้าว อนุโลม อนุโลม นั่งลงไป ต่อไปเป็นหัวหน้าชั้นหมู่เด้ เป็นเสี่ยอ้อก
มานี่
เอาแล้ว หาตัวซอยได้ลีลาแต่เด็กเพิ่นน่ะ นิสัยแล้วน่ะ
บักหยังบ่นั่งไกลโพด
อ้าว ยืนตรงบัดนี้ที่เวลาแต่บัก แต่เก่าสู้เสี่ยอ้อกบ่ได้จักคน ชัดเจน เสียงดังฟังชัด ฮะ
มึงปึ๊บมึงนี่
เอาล่ะ ยืนขึ้น โชว์ฝีมือให้น้องเขาเบิ่ง เขาร้องบ่ถืกจักคนซุนี่ บ่ถืกจักคน สู่บอกแล้วว่าประเทศไทยเลยก่อนแล้วแรง เอาไหมว่าประเทศไทย
บ่หยัง บ่สอนเนาะ
เออ ประเทศไทย รวม
นี้ละอาจไทย
เออ
เป็นเนสาลัด
ประเทศไทย
ไทยทวน
อยู่
รวมคงคงไว้ใจวาน
เยี่ยม
นวลไม้ละมักจี
ปาโทษ
ไทยงบ
เสียงชัดเจนดีเลย
แต่นบไทยทาดเอกราชให้ชี
เออ
ราช
เลือด
เลี้ยงคุกยังใส่มี
เรื่อง
เดินไทยวิสัยหโย
นี่ครับ เขาเป็นคนดอยครับ พี่น้อง คนเหนียวก็ร้องในซ้ำนี่ก็ดีแล้ว เออ ชัดเจนดี เก่งกว่าหมู่ บัดนี้เฮาสิเริ่มเรียนภาษาใด อยู่ซื่อๆ อ่ะ เฮาสิเรียนภาษา
นับเลข
ไทยก่อน อันดับแรกเนาะ ภาษาไทยก่อน ภาษาไทยจะเริ่มต้นจากนายเสี่ยอ้อกก่อนหมู่ หรือว่าวีรพล ไกรสอนศรี แม่นบ่
แม่นครับ
เออ โอ้ นี่ครับ ชัดเจนพี่น้องกับอักขระพี่น้อง อ่ะ สอนน้องๆ ผู้เขาเรียนตามก้นเด้อ อ่ะ สออี
สีครับ
ถูกต้อง มออี
ลีครับ
เออ มออีลี มันเป็นไปได้ในมออีลีนี่ อ่ะ ผ่านมาโหวต หออำ
หำ
เออ นั่น โอ้ ชัดเจนเพิ่นนี่
บาดเหี้ย
เขาถืกหรือผิดเนี่ย
ผิด
เอากะละ หออำ
ลีครับ
มีแต่ลีอย่างเดียว ฮู้จักแต่ลีนะมึงเนาะ <laughs> สู้แต่ละ เอาน้องแพน น้องแพน สอเอือ
เสือ
เออ เอา นั่นแหละ เห็นปะ โอ้ เอา บาดนี้ถือว่าผ่านมาทุกคนแล้ว นายนุนี่ก็เก่ง มออีลี่นี่ก็สุดยอดแล้ว <laughs> โอ้ย กูไม่อายครูสอนแต่เนาะ ครูแบมกับครูอ้อมนี่เนาะ <laughs> สู้แต่ละ เอา บวกเลขเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
เอาทีละคน 3 บวก 3 ได้เท่าไหร่
3 ครับ
3 บวก 3 ได้เท่าไหร่
4 ครับ
เอา 3 บวก 3 ได้ 3 ครับ 3 บวก 3 ได้ 4 ครับ มันคือหลายอันแท้คำตอบ เอาที่แน่นอนชัดเจน 3 บวก 3 เท่าไหร่
3 ครับ
เออ นี่คือคำตอบที่ชัดเจนคือ 3 พี่น้อง
บวก
บวก 3 บวก 3 เท่าไหร่
16
แม่ง บาดนี่มันหารบ่ มันก็ได้หลายแต่ว่ากันนี่แม่ ตอนนี้แฟนคลับ FC กำลังเรียกร้องว่า ดาราช่องคนใหม่ดึงมานำเด้อพะนะ ไปบักอ้วนจีบโหนมาละวัน <laughs> เสียบทนี่
บวก แม่นบ๊อบ
เอา น้องแพน 3 บวก 3 เท่าไหร่
6
เอ้ย เอาไปนี่ 8 บวก 8 เท่าไหร่น้องแพน
16
นั่น เมื่อลา 8 บวก 8 เท่าไหร่
16
ไม่เอาตัวอย่างมาใส่ เอา แต่ว่าเพิ่นนี่หูดีดีเด้ หูบ่ค่อยดีอีกเบิ่งหนึ่ง เอาบักหล่า 8 บวก 8 เท่าไหร่
4 ครับ
นี่เห็นบ่ หูบ่ค่อยดีคือเขาเด้เพิ่นนี่ แม่น 8 บวก 8 ได้ 4 มาถอยหลายแท้ <laughs> สู้เด้อ เอาบาดนี้ 7 บวก 7 7 บวก 7 เท่าไหร่
6 ครับ
เออ 7 บวก 7 ได้ 6 7 บวก 7 เท่าไหร่
8
นี่ วันนี้ได้ 8
ตั้งเลยบาดเนี่ย
สุดยอดเลยแต่ละคนนี่ ถามว่า อันนี้มันน้องกับอ้ายกันบ่ ระหว่างโบ๊ทกับอันเสี่ยออกนี่
แม่นครับ
ติ แม่นบ่นี่
แม่น
โอ้ เอาซั่นน่ะ 7 บวก 7 เท่าไหร่
14
โอ้ คือได้หลายกว่าหมู่ว่ะ
ไป
เอ้ย เสี่ยออกถืกคือเก่า แพ้เสี่ยออก ปัดโธ่ เอาต่อไปได้ไหมได้อ ให้อีกคนละสองข้อ เพื่อสิเก่งเพื่อชนะ พอแล้ว จบ 6 บวก 6 เท่าไหร่
3 ครับ
เออ ฮู้จักแต่ 3 กับ 4 6 บวก 6 เท่าไหร่
7
ให้คิดอีกรอบนึง คิดคักๆ
11
เออ 6 บวก 6 ได้ 11 เอา 6 บวก 6 เท่าไหร่นิดหน่อยนี่
12
เออ ให้พี่น้องเอฟซีพิจารณาเอา ผู้ใดได้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ คำตอบอยู่ในใจทุกคน อีกข้อหนึ่ง แม่นบ่ 5 บวก 5 เท่าไหร่ละ
4 ครับ
เออ 5 บวก 5 เท่าไหร่ละ คิดดีๆ ให้คิดโดนๆ ให้คิดโดนๆ
10
โอ้ย เอาแพน น้องแพนเนี่ย
10
โอ้โห แสดงว่า เสี่ยออกถืกคือเก่า สูสองคนผิด
นาน
พอใจละ
เยี่ยมอะ เยี่ยมอะ
ยิ้มบ่
เยี่ยมมา เยี่ยมอะ
5 บวก 5 จักสองคนนี้ในตอบ 10 พี่ผู้เขาถืกนี่ บักหลาได้แต่ 5 บวก 5
4 ครับ
4 โอ้ย ตอบสามเทื่อก็บ่คือเก่า สามเทื่อแต่เนาะ กูป่วย เอา บาดนี้ภาษาอังกฤษเด้อ นับ 1 ถึง 10 ก่อนเนาะ ง่ายๆ กันเนาะ
ครับ
นี่จะเพิ่มไปไกลไปแล้วเนาะ
ครับ
นี่เอา 1 ถึง 10 นี่ให้ คันว่า 1 ก็ต้อง one แม่นบ่
ครับ
เออ เอาสิไป ให้เอาทางน้อยไปหาทางใหญ่เด้อ
ครับ
ผู้ใดที่ถืก เอา นับ 1 ถึง 10 เป็นภาษาอังกฤษ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10.
เดี๋ยว เอามาดิ เอาเสี่ยออกก่อนมาดิ
บอกบก่อนเลยจ้ะ
เอา <laughs> ก็บทก่อนไงต้องขาดความมั่นใจพี่น้องเฮ้ย เอาบทก่อนนะ
เออ
เอาสิ ท้าวกันระหว่างสองคนเพื่อชนะผู้นั้นได้เว้าก่อน เจ้าวิขอแม่ เอาท้าวคุยกันท้าวกัน เอา
ทางไหนวะ
บักบุญกะเท้ากับป้าแต่เท้ากับเท้าเป็นบักบดเลย
เป่ายิงฉุบ
นี่เป่ายิงฉุบเด้อ
อย่ายิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ
เออ แสดงว่าบักโบดชนะ บักหลาแพ้ บักหลาเว้าก่อน เอา คันว่าหนึ่งก็ต้องวันเด้อ
ครับ
หนึ่ง
วัน
สอง
ทู
สาม
ทรี
สี่
สี่ครับ
มันก็เป็นสี่ว่ะ บ่ให้ว่าสี่ ให้ว่าใหม่ โฟร์ซั่นตัว ทวนใหม่เด้อ คันว่าสี่ก็ต้องโฟร์ว่า
แล้วกูนอนละบัดนี้
โอ้ หลานกูนอนละบัดนี้พะนะ อยากไล่ หลานกูอยากไล่พี่น้อง เอา อย่าหัวแห้ง ผู้ใดทั้งข้างนี่หัวแห้งเด้อ เอา วัน
ทู
เอา <laughs> อย่าบอกก่อนพ่อแม่ เอา โอ้ ก็แม่พ่อบอกผิดเนาะ วันเนาะ เอา หนึ่ง
ทู
เอา หนึ่งกับวันตะลูก ว่าพ่อหลงสุเทียเลย เอา หนึ่ง
วัน
สอง
ทู
สาม
ทรี
สี่
โฟร์
ห้า
ไฟว์
หก
ซิก เซเว่น
เออ
เอท ไนน์ เทน
โอ้ ครับ เก่งแล้วครับ ได้แล้วครับ ลองสิตบมือ ตบมือให้นายออกแน่ โอ้ เยี่ยมจังวะนี่ นี่ได้ไปดิ เอา มึงอย่าแอนอรดีเด้อ ฮอดนั่น สู้แต่ละก็เจ้าของได้ผ่านหัวเราแต่คนแหม่ ช่างเป็นจั่งซั่นแต่ละเนี่ย เอา หนึ่ง
One
สอง
Two
สาม
Three
<laughs> สี่
Four
ห้า
Five
หก
Six
เจ็ด
Seven
แปด
Eight
เก้า
Nine 10.
เขาหลายอันเนาะ เอก nine 10 เอาใหม่ก่อน โอ้ย โอ้ย ครูเริ่มสิสับสนแล้วเด้นี่ มันคือบ่พร้อมกันจักเทื่อวะ เอาใหม่ หนึ่ง
One
สอง
Two
สาม
Three
สี่
Four
ห้า
Five
หก
Six
เจ็ด
Seven
แปด
Eight
เก้า
Nine
10
10.
โอ้ มื้อนี้เสี่ยโบ๊ทมาเก่งเลยมื้อนี้ โอ้ ไปโรงเรียนมื้อนี้มาเก่งเลย เก่งทุกคนแล้วบัดนี้ สุดยอด เอา นับ ABC
A B C D E F G.
มันก็ได้อันเก่าเก่าเลย กิ๊บกี้อันเก่าแล้วก็ได้ บ่มี คล่องขนาดครับนี่ ว่าเก่งอีหลี สุดยอด เอา A B C
A B C D E F G.
เอ้า มันกับพี่น้องกันแหละพี่น้อง เพราะว่าเขาเรียนนำครูคนเดียวกันพี่น้องเอ้ย เอา น้องแพทย์ว่ากันเนาะ
A B C D E F G.
แพทย์ก่อนมึงบ่ เอาเด้อ ฟังเขาดีเด้อ เอากอไก่เด้อ กอเอ๋ยไป
กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี
แม่นบัดนี้ เอาบทคนที่สอง
กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา
เอา
งองูใจกล้า จอจานใช้ดี
ว้าย ชอชิง ครูลำไยติวหนักเด้
ตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอโซ่ล่ามตี ชอขะเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ตอชฎาสวมพัน ตอประตักหุนหัน ทอฐานเข้ามาลอง ทอนางมณโฑหน้า
เออ ไปเรื่อย ให้เวลาได้เลย ให้คิดได้คิด
ณอเณรไม่ ตอประตัก
ผ่าน ผ่านแล้ว สองคนต้องลองไหม ต้องมาทบทวนดีๆ ไปท่องจำไว้ เอาไปเลยครับ เสี่ยออก เป็นคนสุดท้าย พี่ใหญ่หมู่ เอา
โอ้ย เพิ่นเบิ่งไว้
เออ เบิ่งไว้ เอา เริ่มต้น
บัง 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 บัง
เออ บังที่ป้ามาลีลาหลายแท้
อีก
เอา คือเป็นซั่น โอ้ ใช่เมียบอก <laughs> เอาจ้ะ <laughs> จกจิกแม่พี่น้อง แม่จกจิกไง เอา ให้โอกาสเลย เอา
โอ้ คนหลายผัวนี่
โอ้ คนหลาย เอา โอเค นับหนึ่ง ห้ามเบิ่งผู้เดียว หลับตาทุกคน เสี่ยออกคนเดียวจะเขาทำได้ เออ เมียนอนแล้ว เมียนอนแล้ว
คนก็แม่แดง
เออ แม่แดงก็นอน เอาประบังไว้ เอา เริ่มต้น หนึ่ง กอเอ๋ย กอ
เออ กอไก่
เออ กอไก่
ไก่ของเรา ว่าขวดถึงเรา ควายเท่านา
ปาดเก่ง
แล้วคนขึงขัง ระฆังข้างฝา
งูตัวใหญ่ๆ งองู
งูไก่กล้า จอจานใจดี สิ่งตีดัง แวงนิ่งหนี
โอ้ เก่ง
โซ่ล่ามตี เสือคู่กัน หญิงโถพาให้ดาสวมพัน เอาตักหุนหัน เท้าหัวหลัง
เก่ง
โทหน้าขาว เท่าหลีกตั้ง พอเณรไม่มอง พอเด็กเต้ายังมน เต่าสาบตูง พุงแปรผล อาหารอดทน ธงนยม นัวกวักไข่ น้ำไม่ครับผม กากากลม น้ำผึ้งซ้ำลัง ว่าฝาทนทาน ฟันปันตั้ง ปันอาจัง หอนเผากลางใบ มาคึกคัก ยักษ์เขี้ยวใหญ่ พอเลียไปไป พอลิงไต่ราว คอแหวนดวงยา ให้ละเงียบเหงา สีหัวเจ้า เสียบุญนอง เอาหีบใส่ผ้า หัวละห้าหยอง
เก่งบ่
อ่างเนียงนองหูกตาโต
ตบมือในแฟนคลับ FC ตบมือนะครับ ป้าได้ชนะหมู่เลย ป๊าดเถอะ เสี่ยอ้อครับ ที่ภูมิใจหลายที่สุดคือครูอ้อมกับครูแบน ว่าลูกศิษย์เก่งขึ้นหลายเลยนี่ ท่องฮอละฮูบ กอไก่ฮอละฮูบ ตาโต หลังจากที่เข้าคลิปใด คลิปใดก็ถามว่า กอไก่ฮอละฮูบ เสี่ยอ้อกเว้าได้บ่ ตอบเขาชัดๆ เลยว่าบ่ แต่มื้อนี้ โอ้ ได้ สุดยอด สุดยอด เก่งกว่าหมู่เลยนี่ ปาดเถอะ เก่งบ่ ไปเหียนจะว่า บ่จบจักคนซุนี่ หลงสวนเจ้าของหมดนี่ เห็นบ่นี่
นี่บทน้องแพนนี่
บ่ได้
ผิด
ผิด บักหลาฮอดฮอฮูบปั๊บเลย สุดยอดเลย ปุ้ย สุดยอดเลย